ยางของกำยานกับอาการ แก้ปวดหรือบรรเทาปวดนะครับ วันนี้ลุงจะมาคุยกันเรื่อง ยางของกำยานแล้วก็อาการปวด ที่ใช้ใน คลายในการบรรเทาอาการ ปวดแล้วก็คลายเส้นนะครับ คือเส้นประสาทส่วนปลายนะครับ ลุงไม่ได้เป็นแพทย์นะครับ ออกตัวไว้ก่อน ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีตินะครับ ลุง ลุงมาเด็ดใบกำยานเพื่อทำชา แต่ว่านึกขึ้นได้ว่าอยากจะคุยเรื่อง อ่าแก้ปวด เพราะว่าหลายหลายเดือนก่อนที่ประมาณปีที่แล้วเนี่ย ก็ลุงก็เคยทำ น้ำมัน น้ำมันทา น้ำมันนวดแก้ปวดนะครับ ก็คือเป็นการสกัดจาก ยางของกำยานนั่นเอง แต่ว่าวันนี้ลุงก็เลยเอะใจได้ก็เลยอยากจะคุยเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังกัน หลังจากที่เราเด็ดใบไม่นานนะครับ มันก็จะมียางของกำยานออกมาแบบนี้นะครับ คือลักษณะก็คือมันก็เป็นยาง เป็นนมนะครับ เป็นเป็นนมซึ่งเป็นคล้ายๆมิลกี้นะครับ พอพอมันไหลออกมาเนี่ย มันซึมออกมาเนี่ยก็รอให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยมาเก็บไปใช้งาน นะครับ ก็คือใช้งานหลักการวิธีการใช้งานก็คือ นำไปใส่น้ำมัน อื่นๆ เช่นถ้าเราถ้าปกติเนี่ยจะลุงลุงจะทำแล้วใช้เองก็คือไปซื้อ body oil มา body oil ก็เป็นน้ำมันแบบพวกจอร์นสันนั่นจอร์นสันนะครับ ขวดเล็กๆนะ แล้วก็ เอามาบีบน้ำมันออกนิดนึง เสร็จแล้วพอหลังจากนี้แห้งแล้วก็เอาตัวนี้ครับ จิ้มออกมาแล้วก็ไปใส่ในขวดใส่ในขวด สักสิบ สิบ สิบอันนะครับสิบครั้งนะสิบก้อนเนี่ยนะเอาไปใส่ในนั้น แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าพอมันละลายเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ในการทาเพื่อบรรเทาอาการปวดได้ คลายเส้นได้นะครับ ก็คือ อ่าทาที่ประสาทส่วนปลาย ประสาทส่วนปลายก็คือตรงที่ปลายนิ้วมือเราเนี่ยครับ ปลายนิ้วมือแล้วก็ ที่ปลายเท้า ถ้าเราปวดขาปวดเท้าแล้วก็แป๊บแป๊บที่กล้ามเนื้อส่วนใดเนี่ย ก็จะช่วยได้นะครับ ช่วยให้หายปวดได้ แล้วก็ คือลักษณะก็คือเอ่อ เมื่อเมื่อเมื่อตอนนั้นที่ลุงที่ลุงทำแล้วก็แบ่งขายออกไป ก็มีลูกค้าบางคนที่ไป เอาซื้อแล้วไปให้แม่ใช้งาน ก็คือประมาณว่า เอาไปทาตอนที่แม่กลับมาจากอ่าไปไปวัดนะครับ พอไปวัดปุ๊บใช่ไหมเขาจะเขาจะไปถือศีลแล้วก็ใส่ชุดขาวอยู่ที่วัดในวันพระใช่ไหมคนอายุมากครับเขาก็จะไปถือศีล แล้วหลังจากนั้นก็ กลับมาอยู่ที่บ้านพอกลับมาบ้านปุ๊บก็ปรากฏว่า ขา มันเส้นมันยึดมันตึงแล้วมันเดินไม่ได้มันปวด นะครับ ก็ทรมาน ก็เลยเอาเอาน้ำมันเนี่ยทานะครับน้ำมันของกำยานที่ที่สกัดเนี่ยที่ลุงขายให้เนี่ย ก็ไปทาไอ้ทาเสร็จก็ปรากฏว่าหายครับก็ประมาณสัก อ่าประมาณสักห้าถึงเจ็ดชั่วโมงอ่ะมันเริ่มคลายมันเริ่มคลายก็คือทานวดทานวดอะนะ ก็คือคนอายุเยอะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะเขาก็จดจ่ออยู่กับเออนวดขาคือพอเดินไม่ได้ก็ต้องต้องทำอะไรเงี้ย ก็นวดจนหายครับจนจนเดินได้สบายแล้วหลังจากนั้นก็โทรมาคุยกับลุงว่า เอ่อขอบคุณมากๆนะที่ที่ที่ทำสิ่งดีๆให้อะไรเงี้ยโอ้โหคือแบบตอนนั้นลุงตื่นเต้นและดีใจมากเลยนะบอกไม่ถูกเลยเหมือนกันนะครับ ก็ภูมิใจมากที่ได้ช่วยคนนะครับเอ้านี่ไง เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้เนี่ยมัน drop ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเสร็จแล้วมันก็ร่วงไป นะลุงก็ไม่รู้ว่ามันร่วงไปตรงไหนแล้วนะเนี่ย มันเล็กแล้วเมื่อกี้มันใหญ่อยู่เลยแล้วก็ทีนี้เนี่ยก็เหมือนกันอันนี้ก็น่าจะไม่ร่วงนะเราคิดว่าไม่ร่วง นะครับก็คือประมาณนี้มันจะร่วงไปเพราะว่าถ้ามันใหญ่ อ่าเรามาคุยกันต่อเรื่องตัวนี้กันนะครับเพราะว่า อ่า Boswellia ตัวนี้มีมีอะไร มันเป็นยังไงมันถึงมันทำไมถึงหายมันไม่ใช่ไสยศาสตร์ หรือมันไม่ใช่ไสยศาสตร์แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องแต่งขึ้นมา แล้วไปอ้างกับเรื่อง อื่นๆที่มันเป็นนั่นนะครับมันเป็นเรื่องไสยอ่ามันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ เพราะว่างานวิจัยใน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 ต่างประเทศ แล้วก็ มันไม่ใช่เป็นจุดเริ่มต้นมันไม่ใช่งานวิจัยในต่างประเทศอย่างเดียว จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ ประวัติศาสตร์นะครับ ตอนสมัยโบราณน่ะ นะฮะแม้แต่สมัยอาหรับ แล้วก็อียิปต์โบราณนะครับ แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับอายุรเวทซึ่งมันก็หลายร้อยปี ในเรื่องราวพวกนี้นะมันก็เชื่อมโยงกัน คราวนี้ข้อมูลพวกนี้มันก็มีให้เราได้ศึกษา มีให้เราได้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 ค้นคว้าหาหาข้อมูลมา ลุงก็เป็นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องนี้เหมือนกันก็อ่า ไปจัดการมานี่นี่เมื่อกี้ไม่ได้ลุงเด็ดแล้วนะครับมันก็เริ่มออกยางมาแล้วนะ นี่แหละครับคือคือคือวิธีการ เท่าเท่าที่ดูเท่าที่ดูมาเนี่ย ในในกำยานนะมันทำไมถึงหายปวด ก็ ในสมัยโบราณนี่ทั้งความเชื่อและก็การทดลองใช้งานจริงก็ใช้สืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยอียิปต์นะครับว่า มันแก้ปวดได้มันใช้ทามันเป็นยามันเป็นอย่างนั้นนะมันก็ก็เล่าเรื่องต่อกันมา เชื่อไหมครับว่า ถ้าเรื่องเล่านั้นมันไม่เป็นความจริงอ่ะมันก็จะเล่าได้ไม่นาน ถ้าเรื่องเล่านั้น มันไม่เป็นความจริงมันเป็นเรื่องโกหก หรือมันเป็นเรื่องหลอกลวง มันเป็นเรื่องมโนมันมันก็จะอยู่ไม่นาน เกินสิบยี่สิบวันหรอกครับแล้วมันก็จะหายไปเพราะมันไม่ไม่ใช่เรื่องจริง แต่นี่มันถูกเล่ามาเป็นพันปีเนี่ยมันก็น่าคิดใช่ไหมครับ พอถูกเล่ามาเป็นพันพันปี ว่ามันหายมันหายปวดมันแก้ได้มันจัดการได้มันก็ มันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องคิดต่อและหนำซ้ำยังไม่พอในตำราและเอกสารที่จารึกเรื่องราวพวกนี้ไว้ว่ามันแก้ปวดได้มันหายได้เนี่ย มันก็ถูกลงลายลักษณ์อักษรมามันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าแล้ว มันเป็นลายลักษณ์อักษรมามันเป็นตัวหนังสือที่ที่ ที่เล่ากันมาผ่านผ่านเอกสารละ หลังจากนั้นต่อมาวิวัฒนาการมันก็เปลี่ยนนะฮะเทคโนโลยีมันก็เข้ามาร่วม ฉะนั้นวิทยาศาสตร์มันก็เข้าไปสู่การพิสูจน์ว่า จริงๆไอ้เรื่องเล่าของพวกคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เรื่องเล่าของพวกคุณมันเป็นเรื่องโกหกหรือเปล่า เรื่องเล่าของพวกคุณมันพิสูจน์ได้หรือเปล่าแล้ววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมันก็เข้าไป นะฮะไปเอาสิ่งเหล่านี้มาแล้วก็ทดสอบทดลองวิจัยและพัฒนา นะก่อนจะพัฒนามันก็ต้องทดสอบทดลองก่อนใช่ไหมพอทดสอบทดลองแล้วก็วิจัยเนี่ย มันก็เกิดเห็นผลจริงๆพอมันเกิดเห็นผลจริงๆ paper มันก็ออกนะมันก็กลายเป็นเอกสารออกมา จากหนังสือเรื่องราวที่จารึกไว้ในโขดหินแผ่นปูนแผ่นดินเหนียว ในสมัยอียิปต์โบราณแล้วก็ในสมัยอาหรับหรือโรมัน มันมันจารึกไว้ในดินเหนียวสุดท้ายมันก็กลายมาเป็น หนังสือ หนังสือที่เขียนก็คือเอเบอร์เอเบอร์ปาปารัสปาไปรัสเนี่ย มันก็คือเอกสารที่ชี้ชัดว่าหนังสือแล้วก็ เรื่องราวต่างๆมันถูกพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นเรื่องจริงก็ ก็มาถึงยุคของเทคโนโลยี ในการนำมันมา แล้วก็พิสูจน์ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดนะ ก็พอวิทยาศาสตร์มันเข้ามามันก็พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่ามันมีสารอะไรนั่นไง คือคือเรื่องราวที่ ที่มันน่าติดตามก็คือ หลังจาก ยุคแรกก็คุยกัน เรื่องเล่า อ่าเล่ากันมาพอเล่ากันมาเกิดก็เกิดเกิดการจารึก จารึกลงในในแผ่นหินแผ่นดินนะฮะสมัยโบราณไม่มีกระดาษนะครับก็คือแผ่นหินแผ่นดินแล้วก็ใบไม้อะไรมันก็เหมือนใบลานบ้านเราเนาะแล้วหลังจากนั้นก็กลายมาเป็นพิสูจน์ทาง ทางวิทยาศาสตร์ ก็จารึกลงไปในในกระดาษ หลังจากนั้นก็มา มาสืบทราบว่ามันมีสารอะไร มันมีสารอะไรที่อยู่ในบอสโซเลียหรือกำยานนี้นะครับ อ่า ก็คือ ตัวนี้อ่ะ มันมันมันมีมันมีสาร ที่เรียกว่า boswellic acid นะครับ boswellic acid เนี่ยก็คุยกันบ่อยๆลุงก็จะคุยกันลุงก็จะเล่าให้ฟังบ่อยๆว่า boswellic acid มัน boswellic acid นะ ที่จริงสารตัวนี้มันมาจาก Boswellia sacra ตัวตัวนี้แหละตัวที่เราดูกันนี่แหละตัวที่เราเห็นกันเนี่ยที่สารมันออกมาเนี่ยนะ อ่ามันชื่อ AKBA Acylide สิบเอ็ด Keto แล้วก็ไอตัว B นี่คืออะไรนะลุงจำไม่ค่อยได้แล้วตัว B นี้อ๋อตัว B นี้เขาเรียกว่าเบต้านะ B ตัว B แล้วหางห้อยชื่อว่าเบต้า นะฮะสิบเอ็ด keto beta boswellic acid แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ KBA สิบเอ็ด keto beta boswellic acid นะฮะเมื่อกี้มันมี azelain อ่า azelain นะ azelain สิบเอ็ดแต่ว่าตัวนี้มันไม่มี azelain มัน KBA สิบเอ็ดเลย เนี่ย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Incensole acetate นะถ้าลุงอ่านไม่ผิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะลงไว้ใต้คลิปให้ว่า อ่าอ่านยังไงแต่ว่าลุงเวลาออกเสียงก็อ่านออกเสียงผิดนะฮะเพราะว่าไม่ไม่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษเท่าไหร่ไม่ค่อยเก่งนะครับ แล้วก็ ที่ที่บอกว่าสารเหล่านี้ มันก็จะพอค้นพบปุ๊บพอเจอปุ๊บว่ามันมีสารตัวนี้เขาก็จะไปดูว่าสารเหล่านี้มัน มันช่วยอะไรใช่ไหมครับในในสมัยในสมัยเทคโนโลยีที่มันพัฒนา ก็มันช่วยอะไรก็คือ ข้อที่หนึ่ง ต้านการอักเสบระดับเซลล์ประสาท ต้านการอักเสบระดับเซลล์ประสาทลุงก็งงเหมือนกันลุงไม่เข้าใจหรอกว่าลุงไม่ใช่หมอนะ ลุงก็ไปหา ไปหาข้อมูลว่าระดับเซลล์ประสาทนี่คืออะไร นะ อ่าหรือหรือ ไปค้นหางานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวกับ anti neuro อ่า anti neuro inflammation นะครับก็คือ มันเป็นการอักเสบ ต้านการอักเสบ คือเหมือนกับเนื้อเราผิวเราหนังเราหรืออวัยวะบางอย่าง เช่นเราโดนมีดบาดแล้วหลังจากนั้นมันก็เกิดการอักเสบถ้าเรารักษาไม่ได้ใช่ไหมถ้าอักเสบปุ๊บมันก็เปื่อยมันก็กลายเป็นเนื้อร้ายก็ ก็อักเสบ ลามไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรารักษาได้ก็คือต้านการอักเสบได้ ด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ นะพอต้านการอักเสบได้ ผิวหนังตรงนั้นมันก็จะไม่เน่าไม่เปื่อย ไม่อักเสบนะก็คือไม่อักเสบพอไม่อักเสบปุ๊บมันก็กลายแห้งก็สมานแผล แผลแห้งก็กลายเป็นสมานกันกลับมาคืนสู่สภาพปกตินั่นคือนั่นคือสิ่งที่ลุงเข้าใจนะครับก็คือประมาณนั้น อ่านั่นคือการต้านการอักเสบแต่ว่าด้านระบบประสาทอ่ะ ถ้ามันลึกลงไประบบประสาทลุงเข้าใจว่าเออเส้นประสาทของเราหรือเปล่านะเส้นประสาทของเราหรือเปล่าที่สมองที่ขาที่คือคือลุงเข้าใจว่าในในร่างกายของเรามันมีเส้นประสาทที่ที่ที่เชื่อมโยงกันร้อยเรียงกันทั้งทั้งร่างกายประสาทเนี่ยมันทำให้เรารู้อาการเจ็บปวด แล้วก็สั่งงานนะครับก็เหมือนมือเนี่ย หัวหัวสมองเราก็จะสั่งงานให้มือ เราทำงานเปิดปิดหรือก็หยิบจับ ด้วยระบบการสั่งงานผ่านระบบประสาทนะเรื่องที่ลุงเข้าใจมันก็จะประมาณนี้ อ่าก็คือ ลดการอักเสบ ในระบบประสาทก็เท่ากับว่าเส้นประสาทของเราที่มันร้อยเรียงในร่างกายมันลดการอักเสบได้ ซึ่งถ้าไม่ถ้าไม่อักเสบเราก็ไม่ปวดไม่เจ็บนะก็คือประมาณนั้น และในงานที่บอกก็คือมันจะมีการลด และก็ยับยั้งเอนไซม์ ที่มีชื่อว่า ห้า แอล โอ เอ็กซ์ และ ซี โอ เอ็กซ์ สอง ลดสารก่ออักเสบอ่า เมื่อกี้มันบอกว่ายับยับยั้งสารที่ก่อนหน้านั้นมันบอกว่ายับยั้งมาตัวนี้ก็คือลดนะลดสารตัวนี้ซึ่งซึ่งลุงไม่เข้าใจหรอกว่า แอล โอ เอ็กซ์ คืออะไรก็ลองไปดูกันแล้วลุงจะแปะลิงก์ไว้ให้ลุงไปแปะเอกสารไว้ให้ด้านล่างให้ให้ให้ศึกษากันนะก็คือจะประมาณนั้นออกฤทธิ์คล้ายๆยาบรรเทา ปวดเรื้อรัง โดยนะสำคัญเลยนะโดยไม่มีผลข้างเคียงเหมือน เอ็น เอส เอ ไอ ดี เอส นะ อันนี้ลุงไม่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 รู้เรื่องแต่ต้องไปค้นหาอีกทีว่ามันเป็นอะไรแต่มันระบุว่าออกฤทธิ์คล้ายยาบรรเทาอาการปวดเรื้อรัง อืมอันเนี้ยก็คือเอกสารที่มันแจ้งมาประมาณนี้นะครับ จากผลงานวิจัยในปี สองพัน สองพันสิบสาม ของ J. Enopamarco นะฮะ J. Enopamarco นี้น่าจะเป็นบริษัทหรือเป็นชื่อมนุษย์อีกคนหนึ่งเหมือนกันนะชื่อนักวิทยาศาสตร์นะครับ เขาพบสารสกัด จาก Boswellia sacra มีฤทธิ์ลดอาการปวดปลายประสาทใน ในหนูทดลองซึ่งเขาก็ทดลองในในหนูก่อนที่จะมาเขียนเป็นงานออกมาให้เราได้เห็นกัน นะครับ อ่า แล้วก็ยับยั้งการตอบสนองของเส้นประสาทระบบ burning tingling ได้อย่างมีนัยสำคัญ burning ก็คือแบบ เจ็บร้อนปวดแสบปวดร้อนนะครับอ่าเหมือนกับปวดแสบปวดร้อนนะ อาการประมาณนั้นปวดแสบปวดร้อนหลายๆคนคงคงคงเข้าใจนะว่าจู่ๆกล้ามเนื้อแล้วก็ปวดแสบไม่ใช่โดนไม่ใช่โดน burning ด้วยด้วยไม่ใช่โดนเผา หรือไม่ใช่โดนอ่าไฟนะครับแต่อาจจะโดน เหมือนเปิดปวดแสบปวดร้อนในเส้นประสาทที่ที่ที่ไหนเนี่ยมันจะมีร้อนวูบวาบวูบวาบใช่ไหมอ่านั่นนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแป๊บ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  อ่า tingling นี่คือแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ยลุงก็เป็นนะครับเมื่อก่อนเคย เคยขับมอเตอร์ไซค์ตอนสมัยวัยรุ่นนะหนุ่มๆอ่ะขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วคราวนี้แฮนด์มอเตอร์ไซค์นะตัวจับมอเตอร์ไซค์มันมาทิ่มเอาที่ขา ตอนตอนรถล้มนะครับเพราะว่ามันลื่นแล้วล้ม ล้มแล้วเอาแฮนด์มันมาจิ้มที่ขาแล้วคราวนี้เขียวเลย พอพออาการเขียวปุ๊บก็ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เขียวก็คือเหมือนกับมีเลือดห้องมีมีเลือดอยู่ในอยู่ในกล้ามเนื้อใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นประมาณเดือนกว่าๆปุ๊บเลือดตัวดำๆนั้นมันก็หายไป แต่อาการแป๊บๆยังอยู่ครับยังอยู่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ ในบางช่วงบางจังหวะก็แป๊บๆเยอะลุงก็ใช้น้ำมันของลุงทา ที่ลุง blend ร่วมกันกับ ทั้งกำยานแล้วก็ blend ร่วมกับ ไพลนะครับน้ำมันไพล ซึ่ง หมักไว้นานนะครับเราใช้ในเนี่ยใช้ในวิธีการหมักและบ่ม บ่มไว้แล้วก็มีขมิ้นด้วยแล้วก็มีนั่นด้วยหลายหลายตัว ที่ช่วยในการบรรเทาปวดแล้วก็อาการล่าสุดที่ประมาณสามเดือนที่แล้ว สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ยก็ไปยกกระถางนะไปยกกระถางแล้วก็ไอเนี่ยที่ที่แขนที่ไหล่เนี่ยมันมันปวดปวดมากนอนไม่ได้เลยตอนคืน คราวนี้ก็เอาน้ำเอาน้ำมันมาชโลมทาทาทาแล้วก็นวดนวดก่อนนอนก็นอนได้สบายนะครับก็นอนได้สบาย แต่ว่า <coughs> อาการพวกนี้ขอโทษครับ อาการพวกนี้มันต้องใช้เวลาในการในการคืนฟื้นกลับคืนนะ เพราะว่าน้ำมันกำยานมันไม่ได้ไม่ได้ช่วยให้ฟื้นกลับคืนแต่มันช่วยให้ลดการอักเสบแต่มันก็เป็นผลดีที่มันให้ให้กล้ามเนื้อเราฟื้นกลับขึ้นมาเร็วได้ ก็ประมาณเดือนหนึ่งนะฮะลุงหายเพราะว่าวันนั้น ตอนนั้นลุงยกกระถางแล้วเหวี่ยงแล้ว แขนด้านขวาปวดมากเลยก็ไปหาหมอ หมอก็ให้ยามาบางทีมันก็ต้องใช้ถ้าอยากจะหายเร็วมันก็ต้องใช้ยาของหมอร่วม กดกดกดภูมิกดการอักเสบก่อนแล้วก็ใช้ของเราร่วมไปด้วยมันก็ได้ผลดีพอสมควรนะครับ ในงานวิจัยของที่ใช้ร่วมกับมนุษย์ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดเลยนะ ล่าสุดเลยนะ เขาแจ้งว่าผู้ป่วยเบาหวานที่มีอาการ diabetic neuropathy เนี่ยลุงก็ไม่เข้าใจหรอก ได้รับสารสกัด boswellic acid ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวัน อาการปวดลดลงอย่างต่อเนื่องใน สี่ถึงหก สัปดาห์โดยไม่มีผลข้างเคียง เราต้องไปดูว่า diabetic neuropathy เนี่ยต้องถามหมอนะว่าเออมันมันมันคืออาการอะไร ลุงไม่ลุงไม่เคยเป็นอาการนี้แต่ว่าอาการปวดอ่ะ ลุงใช้แน่นอนลุงใช้จริงๆนี่ยืนยันได้ว่ามันโอเคนะครับมันเบาลงนะครับ สารสกัดมาตรฐานน่ะที่ใช้ก็คือเป็นแคปซูลนะครับสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบกรัมต่อวัน ที่มันมี AKBA หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิธีการใช้ในน้ำมันนวด วิธีการบรรเทาอาการปวดจากจากน้ำมันกำยานเนี่ยก็คือ ใช้สารสกัด นะฮะ อัดแคปซูลแล้วก็กิน นะข้อที่หนึ่ง อ่ามันอาจจะส่งผลถึงระบบ ภูมิคุ้มกันใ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 นทางเดินหายใจด้วยนะอย่างลุงลุงเคยกินลุงเคยกินแล้วก็อ่าอาการหอบเหนื่อยลดลงนะครับมันมันส่งผลอย่างอื่นด้วย หรือไม่ก็เป็นทิงเจอร์ที่สกัดนะทิงเจอร์ก็คือไอไอไม่ใช่ทิงเจอร์ทาแผลนะครับเขาเขาเอาอ่ายางกำยานเนี่ยไปใส่ในแอลกอฮอล์ เสร็จแล้วเอ่อ ทำให้แอลกอฮอล์ระเหยไปแล้วก็เอาแอลกอฮอล์ก็เหมือนกับที่เราอะไรนะเราเอาน้ำมันกัญชาที่ drop ใส่ใต้ลิ้นอ่ะนั่นแหละลักษณะประมาณนั้น นี่ก็เขาบอกว่าเอาทิงเจอร์หยดใต้ลิ้นประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ใช้แอลกอฮอล์หรือน้ำผึ้งหมักนี่ไงใช้แอลกอฮอล์หรือน้ำผึ้งหมักในการละลายในการทำละลายและ carry นะครับก็คือนำนำส่ง อ่าหรือไม่ก็พวกน้ำมันหอมระเหยนี่ก็ช่วยระบบในระบบคลายประสาท ประสาทประสาทในระบบระบบสมอง ได้นะครับ ผสมน้ำมันแครี่นวดตามเส้นประสาทเนี่ยก็คืออย่างที่ลุงบอกก็คือ ผสมน้ำมันงาผสมน้ำมัน olive oil หรือก็น้ำมันอื่นๆที่มีอ่ะมะมะมะพร้าวก็ได้นะ เนี่ยก็จึงเอาไอ้ตัวเนี้ยไปใส่ในขวดน้ำมันมะพร้าวแล้วก็ใส่ใส่แล้วก็นวดนะแต่อย่าลืมนะครับว่าประมาณสักสิบ drop นะสิบหยดนะสิบ สิบก้อนเนี่ยนะประมาณนั้นได้เพราะว่า คำแนะนำของของของการใช้ essential oil ก็คือเขาจะใช้ประมาณ สิบ drop อ่าสิบ drop ก็คือสิบหยดในการใช้ สิบ drop อ่าในการผสมหนึ่งต่อสิบ drop ต่อหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ประมาณนั้นนะที่เขาแนะนำ แล้วลุงก็เลยบอกว่าเนี่ยเราใช้ตัวเนี้ย สิบหยด อ่าสิบชิ้นสิบก้อนอ่ะเอาไปละลายในน้ำก็ ก็ใช้ได้ลักษณะเดียวกันไม่ไม่ไม่ต่างกันมากนะครับอาจจะน้อยกว่าในสารสกัดแต่ว่า อ่ามันไม่เข้มข้นก็ดีแล้วนะครับมามามันจะได้ปลอดภัย แล้วก็ ใช้ทานวดอ่า ใช้ทาในตรงจุดที่ปลายประสาทก็คือทาที่ตาตุ่มทาที่ปลายนิ้วมือนิ้วเท้านะครับทาที่ขมับนะประมาณนั้น แล้วก็เป็นบาล์มก็ได้นะเป็นบาล์มเอาไปทำเป็นยาหม่อง นะไอตัวเนี้ยเราสามารถที่จะเอาไปแล้วก็ไปผสมยาหม่อง เพราะว่ามันสามารถที่จะละลายได้ในยาหม่องแล้วก็ใช้ทาต่อได้หรือไม่ก็ boiling ก็คือต้มต้มยาหม่องก่อนอุ่นยาหม่องขึ้นมาแล้วเอาตัวนี้เข้าไปอุ่นร่วม แล้วก็ให้มันละลายผสมกันแล้วก็เอามาทาเป็นยาหม่องได้ ซึ่งมันก็จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของตัวนี้ หลายๆคนคงเคยใช้ยาหม่อง พอใช้ยาหม่องเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาตัวนี้เข้าไปร่วมมันก็จะเป็นกลิ่น aromatherapy ซึ่งมันกลิ่นที่ฟินมากเหมือนกันนะครับ อ่าซึ่ง ลักษณะถ้าเป็นยาหม่องเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ก่อนนอน เพราะว่าเราอาบน้ำอย่าทาตอนขับรถนะครับตัวนี้สำคัญมากลุงลุงลุงเคยเจอมาแล้วนะ ถ้าเราทาตอนขับรถเราจะเคลิ้มแล้วก็ง่วงนอนนะ เพราะว่าเส้นประสาทเราอ่ามันมันจะทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกสบายตัว แล้วก็ง่วงอันนี้เรื่องจริงเคยเจอเจอมาแล้วนะครับอย่าอย่าใช้ในขับรถหรือทำงานกับเครื่องจักรนะครับไอ้พวกนี้ไม่ได้เลยอันตรายมาก ฉะนั้นข้อควรระวังนะฮะ อ่า แล้วก็ สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าเรามีไว้สักต้นหรือสองต้นในบ้านเนี่ยเราปลูกไว้ระดับนี้นะ ประมาณนี้นะ ก็มันสามารถที่จะใช้เด็ดใบแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยก็คือสิบใบแล้วก็ไอ้ใบที่เหลือเนี่ยเราสามารถเอาไปทำชาได้นะครับชาเนี่ยลักษณะของชามันก็ แก้ปวดได้อย่างเช่น ถ้าเราปวดฟัน เราก็เอาชาเอาชาของเขา อมกลั้วที่ฟันที่ที่ที่เหงือกให้ทั่วแล้วหลังจากนั้นมันก็จะเบาลง แต่ถามว่ามันจะหายไปไหมมันไม่หายนะครับจนกว่าฟันเราจะ หายหายอ่าหายหายงอกหายอะไรก็ได้บางคนฟันงอกอ่ะใช่ไหมครับเป็นวัยรุ่นที่ฟันฟันน้ำนมอย่างลุงก็เคยเป็นสมัยบางครั้งฟันคุดหรืออะไรเงี้ยจนกว่ามันจะดันเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะมันถึงจะหายปวดแต่ว่าอาการปวดตอนนั้นเราสามารถยับยั้งด้วยตัวนี้นะครับสามารถหยุดได้หยุดปวด คือมันจะทรมานมากเลยนะสำหรับคนที่นอนแล้วแล้วนอนไม่หลับเพราะปวดฟัน หรือนอนไม่หลับเพราะว่าปวด แขนปวดขานะฮะเราสามารถที่จะช่วยสิ่งนี้ได้ทำสิ่งนี้แล้วก็ช่วยได้ ถ้าเรามีสักต้นสองต้นมันก็ไม่เสียอะไร เราสามารถปลูกต้นเนี้ยใส่กระถางไว้ แล้วก็นำมันมาใช้ในทีละโปรเจกต์โปรเจกต์ได้มันก็จะตอบคำถามให้ทุกคนได้ว่า เพราะว่ามันมีคำถามว่าคำถามจากเพื่อนๆหลายๆคนว่า จะจะปลูกกี่ปีถึงจะแกะยางมาใช้งานได้อะไรเงี้ยก็ก็นี่คือคำตอบอีกหนึ่งคำตอบที่ ที่สามารถใช้ได้ตอนนี้ลุงกำลังจะตอนมันออกไปเพราะว่าลุงจะทำตรงนี้ให้มันมันมันเป็นบ้านนะมันติดผนังบ้านก็เลยก็เลยตอนกิ่งออกไปแล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับนี่ยางมันก็เริ่มออกมาเราสามารถที่จะ เนี่ย ก็มันเริ่มแข็งแล้วเห็นไหมครับมันเริ่มแข็งแล้วอ่าเนี่ยมันติดออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นก้อน ขาวๆที่ปลายนิ้วมือเห็นไหมครับมันเริ่มแข็ง เนี่ยก็ มันแข็งแต่ว่ามันไม่แข็งกระด้างจนทุบแตกนะครับ แต่มันแข็งแบบนุ่มๆนะ ก็อย่างนี้แหละก็คือลุงเล่าให้ฟังประมาณยี่สิบกว่านาที ประมาณยี่สิบกว่านาทีเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บได้แล้วเห็นไหมครับเราเก็บแล้วก็เอาไป drop ใส่ขวดน้ำมัน ผสมกับน้ำมันงาหรืออะไรเอาไว้ทาตัวเองนี่มันจะมีกลิ่นหอมฟุ้งมากเลยนะครับ เนี่ยมันก็จะมีกลิ่นแบบนี้แหละส่วนใบที่เราเด็ดออกมา เนี่ยส่วนใบที่เราเด็ดออกมาแล้วก็เอาไปทำชา หรือเอาไปอบแห้งหรือไปตากแห้งไว้ วิธีการทำชาก็ไม่ต้องไม่ต้องอบนะครับ เพราะว่า เอาแค่ผึ่งๆลมไว้เดี๋ยวมันแห้งไปเอง มันก็จะกลายเป็นชาเขียวแล้วเป็นกรีนที แล้วพอเราจะดื่มเราก็เอาไปขยี้ขยี้ขยี้ให้มันเป็น เป็นใบเล็กๆอ่าเป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ซองชา แล้วก็หนีบซองชาแล้วหย่อนใส่น้ำร้อนได้เลย นะครับ ถ้าถ้าใครก็ อ่าซองชานี่ก็หาซื้อได้จากทั่วไปในท้องตลาด เช่น Shopee Lazada ออนไลน์ก็มีขายเยอะนะครับซองชา ลุงก็ใช้วิธีการแบบนั้นแหละซื้อซองชามาแล้วก็จะกินก็เพราะว่าเราไม่ต้องแยกกากกันอีกทีหนึ่งแล้วก็มันก็ง่ายต่อการชงนะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้เกี่ยวกับการ ใช้ใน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 ระบบเส้นประสาทแล้วก็แก้ปวดได้นะครับกำยานเนี่ยใช้แก้ปวดนะฮะอย่างลุงก็เคยใช้แล้วก็ ก็มันได้ผลดีก็มาเล่าสู่กันฟัง นะครับแล้วถามว่าปลูกกำยานแล้วได้อะไรปลูกกำยานเพื่ออะไรก็นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ ที่ที่ลุงเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนเดี๋ยวลุงจะไปทำกิ่งของ กิ่งของ มิ้นหวานนะครับเพราะว่าลุงจะต้องขยายมิ้นหวานอีกประมาณสักหกถาดนะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับทุกๆคนถ้าเกิดมีข้อสงสัยแล้ว มีข้อสงสัยหรืออยากจะถามอะไรเกี่ยวกับ กำยานก็สอบถามลุงเดี๋ยวลุงจะไปหาความรู้มาให้นะครับแล้วก็จะมาเล่าเรื่องรายละเอียดให้ฟัง บางครั้งก็เป็นประสบการณ์ตรงบางครั้งก็อ่าเป็นเรื่องงานวิจัยที่เอามาอ้างอิงกันมายืนยันกันถูกผิดยังไงก็ขออภัยลุงอาจจะออกเสียงภาษาอังกฤษในการอ่านให้ฟังไม่ชัดแต่แต่ลุงจะวาง วางรายละเอียดข้างล่างเอาไว้ให้เพื่อที่จะเอา keyword ไปค้นหาแล้วก็ ไปศึกษาต่อไปนะครับผมไม่มีเจตนาอื่นใดก็เล่าให้ฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนกันเฉยๆเพราะว่าอยู่บ้านอยู่สวนอยู่ไร่ก็ ไม่ไม่ไม่มีอะไรทำก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็หาเพื่อนคุยนะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับมีคำถามอะไรก็ ถามลุงมาได้แต่แต่อย่าโทรนะครับเพราะว่าโทรบางทีก็ลุงไม่รับไม่ค่อยได้รับสาย นะครับไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์เท่าไหร่ก็ โทรศัพท์บางทีอาจจะเปิดโหมดอินเทอร์เน็ตไว้อะไรอย่างนี้ต้องขออภัยทุกคนนะครับ ถ้ามีอะไรก็ถามมาฝั่งฝั่งข้อความได้เลยเดี๋ยวก็จะทำคลิปให้นะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามครับสวัสดีครับ